เรื่องต่อไปนี่เชื่อว่าไม่มีใครเคยเจอนะครับถ่ายเอกสารขนาด A4 แพงที่สุดเท่าไหร่คุณเว้นไฟที่เคยเจอ
25 บาท
25 บาทนี่ก็แพงมากแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สาวคนนี้คุณผู้ชมถ่ายเอกสาร A4 ใบละ
อู้
500ฟังไม่ผิดนะ
แผ่นนี้เหรอ
ใบละ500ใบเดียวใบนี้เนี่ยแล้วเจ้าของร้านบอกว่าใจดีเดี๋ยวลดให้เหลือ400พอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์จนกลายเป็นข่าวเท่านั้นแหละเจ้าของร้านบอกว่าขอโทษเดี๋ยวคืนตังค์ให้มาดูเรื่องนี้ครับเป็นรายละเอียดของผู้ใช้ Facebook ที่เอามาโพสต์นะครับบอกว่าถ่ายเอกสารสี1กระดาษ A4 ถ่ายใบเดียวเนี่ย400 บาท
ตกใจ
เป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆ
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่าครองชีพประเทศไทยเลยมันจะแพงขนาดนั้นแล้วเหรอ
โอ้โห
ถ่ายเอกสารสีแพงที่สุดเลยเขาบอกว่าใครสนใจอ่ะไปถ่ายเอกสารที่นี่ได้นะแพงสะใจดีเหลือเกิน แล้วก็ปลอมาด้วยราคาเต็มๆคือ500แต่เจ้าของลดให้100เหลือแค่400หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนครับกลายเป็นกระแสดังคนเข้ามาคอมเมนต์มีคนสนใจกันเยอะแยะมากมายบอกว่ามันเอาเปรียบกันเกินไปจริงๆทีมข่าวอยากจะทราบรายละเอียดครับก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวขวัญกมลและนางสาวสิริพรเป็นคนที่เอาเรื่องนี้โพสต์ลงใน
ค่ะ
Facebook นะครับทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังว่าไปถ่ายเอกสารเกี่ยวกับที่ดินซึ่งตอนแรกมีน้องผู้ชายคนหนึ่งมารับเรื่องแล้วก็ตกลงราคากันก่อนนะครับน้องผู้ชายเนี่ยบอกว่าถ่ายเอกสารสี60 บาท
ค่ะ
ขาวดำ25 บาท
อืม
ซึ่งก็แพงแล้วนะแต่เธอแบบอ่ะก็ตกลงกันราคานี้ละกัน
อืม
ตกลงอะไรเสร็จเรียบร้อย พอตอนที่ถ่ายเอกสารเสร็จแม่ของน้องผู้ชายเนี่ยเอาเอกสารมาให้แล้วก็บอกไม่ใช่แล้วนะราคาเดิมอ่ะ
ค่ะ
เอกสารขาวดำเนี่ยแผ่นละ25 บาท4แผ่นคือ100 บาทส่วนเอกสารสีคือใบเนี้ยนะครับใบเจ้าปัญหาเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
A4 1แผ่นแต่เห็นไหมมันมีรูปภาพตั้ง5รูป
อ๋อ
เขาคิดรูปละ 100 5รูปก็ 500 แต่เขาใจดีเขาลดให้ละกันเหลือ400
โอ้โห แล้วก็ลดให้ด้วยใช่ไหม
บาทแผ่นนี้
ค่ะ
อันนี้คือแค่เอกสารสีนะ
เออ
ถ้าไปรวมกับถ่ายเอกสารสีขาวดำก็จะกลายเป็น500 บาทพอดี
ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเนี่ยแหละ ตนก็ตกใจนะว่าทำไมมันแพงขนาดนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยคือรีบแล้วทางแม่ของน้องที่เป็นพนักงานเนี่ยอ้างว่าน้องเขาเป็นออทิสติกตอนสื่อสารครั้งแรกเนี่ยอาจจะพูดไม่เคลียร์
อืม อืม
ตัวเองรีบครับตอนนั้นก็เลยจำใจจ่ายไปแต่พอย้อนมาภายหลังมันก็ยังติดใจมันคาใจรู้สึกว่าแพงเกินไปจริงๆก็เลยเอามาโพสต์
ค่ะ
Facebook แบบนี้ ล่าสุดปรากฏว่าพอเป็นเรื่องเป็นราวว่ายังไงฮะ
คือเจ้าของร้านเอกสารก็บอกว่าอาจจะมีการสื่อสารแล้วก็เข้าใจกันผิดอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องขอโทษแล้วที่สุดก็คือยินยอมคืนเงินทั้งหมดให้กับสองสาวนะคะและเมื่อนางสาวขวัญกมลและนางสาวสิริพรทราบเรื่องก็บอกว่าทางร้านเนี่ยขอโทษแล้วก็ไม่ติดใจอะไรส่วนเรื่องเงินที่จะให้คืนนั้นไม่ต้องคืนก็ได้ไม่เอาละ
เห็นว่าเป็นน้องออทิสติกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่โอ้โหเอาเปรียบกันเกินไปไหมนะ
500 ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมเคยเจอร้านไหนที่ราคาประมาณนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ
หรือมีเจอยิ่งกว่านี้ไหม
นั่นน่ะสิ
อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ